เทลงไปเลย แล้วก็เทลงไป สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง iBird Channel วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องภู นี่ วันนี้เราก็จะมาทำ น้ำพริกเผาผัด หมู นะฮะ ก็ ขั้นตอนแรกครับ น้ำพริกเผาของเราที่จะผัดก็ ต้องคั่วพริกก่อน คั่วพริก พริกก็จะเป็น พริกแก้วแห้งนะครับพริกเม็ดใหญ่ นี่แบบนี้เอาลงไปคั่ว คั่วทีเดียวพร้อมกันเลยครับ ความเผ็ดก็ตามชอบใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่พริก ตามชอบแล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็ลงไปคั่วในเตา แบบนี้ ไปคั่วกันแล้วก็เอากระทะมาตั้งบนเตานะครับแล้วก็คั่วพริกนะครับ แบบนี้นะครับ คั่วเพื่อ ให้พริกมันมีกลิ่น หอมแล้วก็กรอบเพื่อที่จะได้ตำง่ายๆนะครับ นี่ครับเมื่อเราคั่วพริกได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่ครกนะ
ดำจะดี
เทใส่ครกไป เทไปเลย ต่อไปเราก็ ไปคั่ว หอมกระเทียม
หอมกระเทียมแม่เอามีดผ่าเลย มันจะสุกไหมล่ะนะเธอ
ไม่ผ่าแล้วอย่างนี้เลยเนาะ ไป นี่
ไปนอนครับ
ไม่ผ่าไม่อะไรหอมหัวไปเลย
ก็คั่วไปเรื่อยจนกว่าจะสุกครับ นี่ครับพอเราคั่วหอมกระเทียม สุกแล้วครับเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ครกเพื่อที่จะตำรวมกับพริกนะครับไป นี่ครับแล้วก็เทลงไป ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตำกันมาลงมือตำกันเลย นี่ครับพอเราตำเริ่มละเอียดแล้วนะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะใส่กะปิลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่กะปิลงไปเพื่ออะไรนะแม่
ให้มันนั่นให้มันละเอียดให้มัน
นี่ นี่ ก็ให้มัน
เข้ากันจะได้อร่อย
ให้มีรสชาตินิดนึงนะครับแล้วก็ตำอีกรอบก็ตำให้ละเอียดเลยครับตอนนี้ก็ยาวๆเลยตำไป นี่ครับก็ตอนนี้น้ำพริกเราก็ละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่ถ้วยกันเพื่อที่จะนำมาไปผัดนะนี่ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราตักออกไปใส่ถ้วยกัน
เลย เหมือนเป๊ปซี่โกโก้ด้วย
ซาลาเปาลูกละ10 บาท
โอเคไปครับเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมผัดกันไป มาครับตอนนี้ น้ำพริกเผาเราก็ได้เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเอานี่ครับ หมูลงไปคั่วนี่ โอ้ย คั่วให้สุกก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปหน่อย ใช้เตาถ่านก็จะได้ฟิวหน่อยนะ นี่ คั่วหมูให้สุกครับ ครับพอหมูสุกแล้วเราเดี๋ยวเราก็ใส่พริกเผาที่เราตำที่ละเอียดลงไปนะครับลงไปผัดกับหมูนะครับใส่เลย
นั่งลงเลยนั่งลงดูตรงนั้นแหละ
นี่ครับ ใส่ลงไปผัดเลยครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ใส่น้ำล้างครกสักหน่อยนะครับโอ้โหฉุนมาก นี่เลยปะ
เออ
ครับต่อไปเราก็ใส่เกลือนะครับครึ่งช้อนชาเหมือนเดิม
พอ น้ำเค็มน้ำตาล ผงนัว
ก็ผงนัวนะครับตามด้วยผงนัวหน่อยนึงนี่
อืม ฉุนวะ แสบจมูก
ฉุนแล้วก็น้ำตาลนิดนึง
จาน2 ช้อน
น้ำตาล2ช้อนชา1 2แล้วก็น้ำมะขามเนี้ย
พอ เอา2 ช้อน
น้ำมะขาม2ช้อน1
พอ
2เดี๋ยวผัดคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ชิมอีกทีนึง
ให้มันงวดอีกหน่อยเนี่ยเออ
จิ้มจิ้ม
ไปมานี่เลยมานี่เลย
นี่นะครับหลังจากปรุงแล้วเราก็ผัดให้มันงวดอีกหน่อยนะครับแล้วเราก็ลองชิมดู นี่ครับโหหอมมากฉุนด้วยตอนนี้โคตรฉุนนะครับ ฉุนมาก น้ำพริกเผาผัดหมูครับ เดี๋ยวลองชิมจักเบิ้งขอชิมจักเบิ้งว่ารสชาติเป็นไงนะ เผ็ดมาก ตอนนี้เราก็ผัดจนงวดแล้วครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกัน ดูหน้าตากัน ตักใส่จานกันว่ารสชาติหน้าตาจะเป็นไง เดี๋ยวมาลองกัน ไป นี่ครับ น้ำพริกเผาผัดหมูสับเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ก็การจัดจานผมก็อาจจะไม่ถนัดนะครับ ไม่สวยก็มีอะไรก็ใส่ไป เป็นผักมะเขือ แล้วก็มีไข่นะครับ มีแตงกวานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำพริกเผาผัดน่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นไง มา แตงกวาลองก่อน
แตงกวา อร่อย
จะเผ็ดมากนะครับ ถูกใจผม ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดครับ ก็รสชาติโอเคครับ ตามสูตร นี่เป็นสูตรของคุณแม่ผมนะฮะ ก็มันเป็นน้ำพริกเผาที่ผมอยากกินอ่ะ แล้วเพราะว่าแม่ผมทำให้ผมกินทีไรมันก็อร่อย ก็วันนี้ก็เลยถามแม่สูตรไก่ทำยังไงอะไรไง ผมก็ลองมาทำดู ก็โอเคครับ แม่คอยบอก รสชาติใช้ได้ครับ ผ่าน โอ้โห
ว้าว สุดยอด อร่อย อยากกินละ เดี๋ยวมาชิมกัน
สุดยอดน้ำพริกเผา แตง ไอ้มะเขือ เนี่ยครับ มะเขือก็กรอบ ทานกับแตงกวามะเขือน้ำพริกเผาเนี่ยอร่อย
นี่กับแตงกวา
โอเคครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูพริกเผาผัดหมูสับ ก็ได้เสร็จที่เรียบร้อย รสชาติโอเค ลงตัวกลมกล่อม ก็สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่วงกลม
ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะ ก็ครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โคตรเผ็ดอ่ะ
ก็เผ็ด